ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวกรองการกาญจนวิบูลย์เกษตรอำเภอน้ำหนาว เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำหนาวได้ร่วมกับนายรวมสิงหโสภิตนายอำเภอน้ำหนาว นางนันทพรทองอิน หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกมน กำนันตำบลโคกมน ผู้นำชุมชนและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านได้ลงพื้นที่สำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ตำบลหลักด่าน ตำบลน้ำหนาวและตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อติดตามและเฝ้าระวังการระบาดของโรคใบด่างในมันสำปะหลัง ซึ่งในส่วนของอำเภอน้ำหนาวมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสอง ไร่ ให้ผลผลิตจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อย ตัน จากการสำรวจและสอบถามเกษตรกร พบใบมันสำปะหลังหงิกงอเสียหายคล้ายโรคใบด่างมันสำปะหลังจึงได้ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรถอนต้นที่เป็นโรคออกจากแปลงปลูกในกรณีที่พบการระบาดของโรคเป็นบางส่วน และในกรณีที่พบการระบาดทั้งแปลง แนะนำให้เกษตรกรทำลายมันสำปะหลังทิ้ง แล้วปลูกพืชชนิดใหม่เพื่อเป็นการตัดวงจรของโรค ซึ่งโรคใบด่างมันสำปะหลังนั้นเกิดจากเชื้อไวรัส โดยมีแมลงหวี่ขาวยาสูบเป็นพาหะนำโรคโดยมันสำปะหลังมีลักษณะอาการใบด่างเหลือง ใบเสียรูปทรง มีขนาดเล็กลงและยอดที่แตกใหม่ จะแสดงอาการด่างเหลืองที่รุนแรง ลำต้นแคะแกรน ไม่เจริญเติบโต ไม่มีการสร้างหัวมันและผลผลิตลดลง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามเกษตรกรควรที่จะเฝ้าระวังการระบาดของโรคดังนี้ สำรวจพื้นที่ปลูกอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ใช้พันธุ์จากแหล่งที่ปลอดโรคหรือจากท่อนพันธุ์ที่ไม่แสดงอาการของโรคหลีกเลี่ยงการขนย้ายท่อนพันธุ์จากแหล่งที่พบอาการของโรคไปสู่แหล่งปลูกอื่นจนกว่าจะมีการรายงานยืนยันว่าไม่พบโรคแล้วกำจัดหรือหลีกเลี่ยงการปลูกพืชอาศัยของโรคเช่นสบู่ดำละหุ่งและพืชอาศัยของแมลงพาหะเช่นกระเพราโหระพาผักชีฝรั่งพริกมะเขือเปราะมันฝรั่งแตงกวาและพืชตระกูลถั่วกำจัดแมลงหวี่ขาวยาสูบรวมทั้งสอดส่องการลักลอบนำเข้าท่อนพันธุ์หรือส่วนขยายของมันสำปะหลังจากประเทศเวียดนามและกัมพูชารวมถึงพื้นที่ที่มีรายงานการระบาดยกเว้นมันเส้นและมันสดหากพบเห็นขอให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอทันทีซึ่งหากพบต้นมันสำปะหลังมีอาการผิดปกติคล้ายกับเป็นโรคใบด่างขอให้ประสานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลหรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่เพื่อให้คำแนะนำและให้การช่วยเหลือต่อไป